สวัสดีครับวันนี้พบกับผมปอรันนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมี 3 เทคนิคนะครับที่จะมาเล่นลูกสั้นในสไตล์ของผมนะครับเพื่อที่จะให้ลูกออกไปเนี่ยมันสามารถหวังผลได้อย่างมากที่สุดนะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยครับผมเป็นคนที่ถนัดการเล่นลูกต่ำนะครับดังนั้นเหล็กที่ผมจะเลือกโดยส่วนมากก็จะเป็นตั้งแต่ lob 50 pitching เหล็ก9เหล็ก8นะครับอันนี้จะเป็นช็อต basic ที่สุดของผม สิ่งที่ 2 ที่ผมให้ความสำคัญมากๆก็คือตำแหน่งของลูกบอลนะครับก็คือเวลาผมยืน set up แล้วผมจะเล่นลูกต่ำเนี่ยครับผมจะให้ลูกกอล์ฟขยับมาทางในเท้าขวาเพิ่มขึ้นนิดนึง เพื่อที่ว่าการเข้าบอลรวมไปถึง flight ของลูกที่ออกไปเนี่ยมันจะได้ต่ำอย่างที่ผมต้องการนะครับ อย่างที่ 3 คือเรื่องของน้ำหนักเท้านะครับ คือถ้าเกิดสมมุติว่าผม set up แล้วน้ำหนักเท้าผมไม่ดีนะครับ มันก็จะเหมือนกับว่าการที่เราเริ่มทุกอย่างมันผิดตั้งแต่เริ่มละ ทีนี้การที่ผมจะออกช็อตไปแล้วจะหวังผลหวังทำแต้มกับลูกลูกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ยากขึ้นเช่นกันมาเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ฟังตั้งแต่แรกนะครับ เริ่มจากการเลือกเหล็กตอนนี้ในมือผมคือ pitching นะครับ อย่างที่ 2 คือเรื่องตำแหน่งบอลผมจะเซตให้อยู่ในเท้าขวานะครับ อย่างที่ 3 คือน้ำหนักเวลาหลังยืน set up เสร็จปุ๊บผมจะทิ้งไปที่เท้าซ้ายนะครับ อยู่ประมาณสัก 60-70%แล้วผมก็จะพร้อมออกช็อตเลยครับ โอเค เยี่ยม ลูกที่วิ่งออกไปเลียดดี สามารถหวังผลและทำให้ผมเนี่ยสามารถได้แต้มกับลูกนี้ได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นกันนะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับและอยากพบเจอผมนะครับ สามารถมาเจอกันได้ที่โรงเรียนสอนกอล์ฟ Alpha Golf Academy นะครับ อยู่ที่สนามไดร์ฟกอล์ฟเกียรติธาดาชั้น 2 นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ